เอาโอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี่คือผมฟอกนั่นเองนะซึ่งในส่วนของวันนี้เรามากันในแบบ N the JOJO นั่นเองนะโอ้โห ห่างหายกันไปนานไม่ได้โอ้โหประมาณแบบนี้หรอกนะ <laughs> ห่างหายกันไปนานนะครับนะสำหรับช่อง Fox teeht นั่นเองนะโอ้โห ในที่สุดก็กลับมาทำคลิปนะครับนะเออ เออโอ้โหมาได้มาได้ โอเคถ่ายสิ โอเคกันเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Tusk act โฟร์ นะครับนะตอนแรกยังเป็นคนพิการอยู่เลยตอนนี้แม่งยืนสองขาแล้ว มีขาตั้งแต่เมื่อไหร่ดิ <laughs> ตอนนี้ไปเอาซากศพมาแล้วนะครับนะยืนได้สองข้างแล้วนะครับนะก็ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Tusk act โฟร์ นั่นเองนะครับนะซึ่งมันยังเป็น Early Access อยู่นะครับนะก็ ไม่กี่ Robux หรอก game pass มันถูกๆนะยี่สิบ Robux เองมั้ง ก็ไปซื้อกันได้นะครับนะแต่ว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วนะให้ตายสิโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล E กันดีกว่านะ ปุ้งยี่สิบห้า damage เออแล้วก็ Tusk act โฟร์ นะครับนะจะมี passive ในส่วนของ passive skill มันจะเป็นออร่าขาวๆอย่างเงี้ยเนาะก็ ปุ้ง เวลาใครอยู่เกิน อ้าวต่อยไม่โดน เวลาใครอยู่เกินระยะนะครับนะมันจะดูด ปึ๊บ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 โป่ง มันจะดูดกลับมานะครับนะอืม ดูดอ่าประมาณนี้เลยเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันกระเด็นไปนู่นเลยวะ <laughs> มันจะดูดเข้าไปแต่ไปเราล่าสีขาวตรงนี้เลยนะครับนะโป้ง โป้ง ฟุบประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ passive ทาง act โฟร์ นั่นเองนะเอาจริงก็น่าจะไม่มีใครไม่รู้แล้วมั้ง Tusk มันมานานแล้วนะครับนะก็รีวิวช้าเป็นช้ามากๆเลยครับก็ดีๆก็ไม่ทำแล้วกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล E อีกรอบหนึ่งนะครับนะสกิล E ก็สกิล E จะเป็นการต่อยหมัดรัวออกไปข้างหน้านะครับนะโอล่านั่นเองนะโอ้เรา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  ประมาณนี้เลยนะครับนะยี่สิบห้า damage ห้าสิบ combo นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล R จะเป็นหมัดหนักต่อยลงไปตรงพื้นนั่นเองนะทุ่มพื้น ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง damage นะครับนะโอเคติดไอ้นี่ โอ้ร่า ประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิล T เป็นการยิงเล็บออกไปข้างหน้านั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับนะมันจะยิงได้ทั้งหมดสิบเล็บแล้วเล็บอันสุดท้ายนะครับน่าจะเป็น break block นั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะบล็อกเบรกนั่นเองนะเบรกเบรกบล็อกบล็อกเบรกนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับนะก็แล้วก็ในส่วนของเล็บนั้นสามารถกินกดกินกาแฟแล้วก็ฮิวเล็บกลับมาได้ด้วยนะครับนะก็ <laughs> งอกเล็บเนี่ยเรียกว่างอกเล็บกลับมานะครับนะ เหลือไว้สักอันหนึ่งอ่ะประมาณนี้กด F ค้างนะครับนะ F ค้าง แล้วก็กด T <laughs> มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย ประมาณนี้เลยนะครับ act act one act four อันนี้เป็น act 4 นะครับนะ เอ้ย act ทู อันนี้เป็น ทู แล้วก็ร่าง T จะตัวเบิ่มๆนิดนึง แล้วก็ร่าง โฟร์ จะเป็นตัวเบิ่มๆเบิ่มๆนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill สี่ เอ้ย skill C สี่ แล้วมันเป็นติด เอ บี skill C นะครับนะ โอเค ก็จะเป็นการ wormhole นะครับนะ เข้ามิตินั่นเองครับ ปุ้ง แล้วก็ยิง ปุ้ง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  ประมาณนี้นั่นเองนะครับนะ คือถ้าเราโผล่มาอยู่ข้างใต้ มันก็จะยิงงัดขึ้นไปข้างบนนะครับนะ คือมันจะยิงงัดขึ้นไปบนกลางอากาศเลย เดี๋ยวผมซูมออกให้ดูใหญ่ๆเลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill C รอบนึง cooldown ให้เสร็จเร็วๆเพื่อน โอเค เสร็จแล้ว สูงสัตว์ ประมาณนี้เลยนะครับนะ โอเค สูงจัดๆเลยนะครับ ซูมสุดแล้วก็ยังมองไม่เห็นนะครับนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะ เป็นการงัดขึ้นไปข้างบนสุดปึ๊ดเลยนะครับนะ แล้วก็โดน passive ดึงลงมานั่นเองนะครับนะ โอ้ เรียกได้ว่าเอายิง combo ได้เลยนะครับนะนี่
攻撃をする。
นะตัววัน เอาจริงมันต้องต่อยโดนนะ ถ้าเป็นคนนะนะ แต่มันเป็น dummy นะครับนะ dummy hitbox มันจะเล็กกว่าคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นั่นในส่วนของ skill C นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill V skill V จะเป็นการชาร์จ ชาร์จ แล้วก็ต่อยออกไปข้างหน้านะครับนะ แล้วก็บล็อก เอ่อ ทะลุการ์ดไปเลยนะครับ ทะลุบล็อกเลยนะ ปุ้ง ประมาณนี้นะครับนะ damage ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองนะ ถือว่าแรง แรงได้เรื่องเลยนะครับนะ แรงอยู่นะ แรง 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 แรงในระดับหนึ่งนะครับนะ แรงมากอยู่ ก็มันแต่มันต้องชาร์จด้วยนั่นแหละ ประเด็นคือมันต้องชาร์จนะครับนะ มันเลยค่อนข้างนานนิดนึงนะ เนี่ยมันจะต้องชาร์จปึ๊บ แล้วก็งัดออกไปข้างหน้าปึ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครึ่งหลอด มันประมาณสี่สิบกว่า damage ปะ ประมาณสี่สิบกว่ามั้งถ้าไม่บล็อกนะครับนะ ถ้าบล็อกน่าจะเหลือประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นั่นในส่วนของ skill V เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ulti กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ulti กันเนาะ skill Z นั่นเองนะ
レッスンファイブは
เย็ดเค โคตรเท่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นั่นในส่วนของ ulti แล้วก็จะมีในส่วนของ ulti แบบ Legendary Finish ด้วยนะครับนะ ปุ๊บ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  ประมาณนี้ ต้องให้เลือด คือต้องใช้ ulti ยังไงก็ได้นะครับนะ ให้ตาย เลือดแค่นี้ก็พอละ
レッスンファイブはこの本当に本当になんて遠い回り道。ありがとう。ジャイアン。
ジャイロ、すまない。本当に。さようなら、ジャイロ。
ไซโยนาระ ใจโรเย้มันก็ดีทุกคนเดี๋ยวผมไปดูอีกรอบหนึ่งดีกว่านะโอเคเดี๋ยวรอบนี้ ไม่ไม่รอบนี้ยังไงมันก็คือพอรอบที่แล้ว เวลาเวลาผมใช้ ulti หรือ skill ผมปกติผมจะทำให้มันเงียบๆอยู่แล้วเนาะ จะได้บรรยากาศเนี่ยทุกคนเนาะจะได้ดู ulti แบบชัดๆนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ulti แบบ Legendary Phoenix กันอีกรอบหนึ่งนะครับ
レッスンファイブ。そこだ、逃がさない。本当に本当に。なんて遠い回り道。ありがとう、ジャイロ。ジャイロ、すまない。本当に。さようなら、ジャイロ。
เยส ซึมาไน <laughs> 本当にありがとうใจโรไซโยนาระ เยสเค โคตรเท่ครับ ไซโยนาระใจโรแม่งสุดยอดเลยนะนะในส่วนของ ulti ก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ Tusk act โฟร์ นั่นเองนะก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ถ้าโพสก็ไม่มีเนาะเออก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ Tusk act โฟร์ นั่นเองเดี๋ยวลองเอาไปเล่น rank ดูไม่มั่นใจว่าจะ ping หรือเปล่านะลองกดลอง ผมคิดว่าถ้าผมเล่นเนี่ยผมอาจจะเจอ Tusk นะครับนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเกลื่อนนะนะ <laughs> ตัวมันฮิตเนี่ยนะมันเท่อะ โอ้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 เพลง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  shut up shut up โอ้ ต้อง bug อีกแล้วหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ ไม่ว่าอีกแล้ว น่าจะต้องรอคู่ไม่ไม่มันมันน่าจะ bug นะน่าจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่มั่นใจว่าต้องรอนานแค่ไหนนะครับนะให้ตายเลยไม่อย่างกับ เอ บี เอ เลย โอ้หงุดหงิดญาติหงุดหงิดญาติ ออกเกมกันเลยทีเดียว <laughs> เดี๋ยวผมลงแรงอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่านะครับนะก็ถือว่า <laughs> ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่เฮ้ยนี่มัน
ディーフォーシーのさらなる段階だ。
ก็ประมาณนี้ละกันนะครับนะไม่อ้างเอาละกันไม่อ้างแล้วละกันนะครับว่าแพ้นะครับนะเออก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันโอ้ยเชเพลงนะครับชาราบ ก็ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเราไปถ่ายสวยๆกันดีกว่านะจบสวยๆละกันนะ ก็ขออีกสักรอบไปนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยละกันนะเออแม่ไม่ได้ไม่ได้ทำมาซะนานนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยละกันนะครับนะ ก็เอาเป็นว่าบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปนะเด้อ
タスク act 4 そこだ。逃がさない。本当に本当になんて重い回り道。ありがとう、ジャイロ。ジャイロ、すまない。本当に。さようなら、ジャイロ。